เอ้ยเอ้ยเอ้ย อีโอ้ย อร่อยเหาะ เอ้ย จะตายอยู่แล้ว
ฮัลโหล วิ่ง เดี๋ยวคนนี้ไม่เอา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 เวลากูหัวเรานี่ไม่มีความเป็นหญิงอยู่ TNT นี่กูจะ มึงเจ็บกูเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ มาถึงกูก็ไม่ อีซอมบี้ มาฮัลโหลใครอยู่ในบ้านนี้เอ้ย รับขอแดกกูแล้วมาตีมยาไล่กูอเดอเดว้า
ลอยเหรอ <laughs> มันลอยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย จัดไปเลย โอ้ โอ้ เอ้ยโอ้ ว้าว ว้าว ว้าว
มาก็ดีแล้ว เอออยู่ไหนวะพี่ มึงไปไกลกูอย่า โอ้เมื่อกี้โคตรตกใจอ่ะ ไม่ อย่ามาตีกูกูกดไม่โดน
โอ๊ยโอ๊ย โกงโกงแบบนี้ sheriff sheriff เมื่อกี้ฆ่า sheriff ได้อุ้ยดีต่อใจเอ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าอย่าอย่าเอออารมณ์เอ้ยอุ้ยตกใจโอ้โห โอ้โห มานี่ป้าเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เนียน ไปไหนอะเล่ามานี่มา come on come on มานี่แล้วไม่เอา มานี่แล้วมานี่แล้ว come on come on you baby มานี่แล้ว เพนกวินเพนกวินมานี่แล้ว come on come on come on เพนกวิน อร่อยฮอ อร่อยฮอ อย่าอย่า อย่าอย่าไม่ โอ้ย เฮ้ยอย่าอย่านะ อย่าอย่า ไม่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  ไม่ ใครเป็นนะคะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอใคร เทียใจเย็นนุก ระวัง เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่ามันต้องมีอะไร เฮ้ยอย่าอย่า เทียไม่ใช่พี่ พี่ไม่ได้เป็น เห็นเงียบเงียบ
I'm not the girl you take home to mama. I'm not about sunshine and holding hands.